นะคะว่าถ้าคุณเคยทำผิดคิดนอกใจแฟนหรือนอกใจแฟนไปแล้วเนี่ยจนมีเรื่องมีราวเลิกรากันไป อยากรู้ไหมคะว่าเขาจะให้โอกาสครั้งสุดท้ายคุณไหมถ้าคุณจะย้อนกลับไป คนที่คุณทิ้งเขามาเขาจะให้โอกาสครั้งสุดท้ายคุณไหมถ้า ถ้าคุณเอ่อย้อนไป ถ้าคุณย้อนไปหานะ ดูเหมือนว่าเขา move on แล้วแหละเขาอยู่ได้รวยๆ สวยๆ สดๆ นะคะเขาสามารถเลี้ยงตัวเองได้อะสามารถนำพาชีวิตให้ไปในหนทางที่ดีๆได้นะคะเขามีความเข้มแข็งแข็งแกร่ง ดูแลตัวเองทำมาหากิน แล้วก็ปรับลุคตัวเองให้มีความสวย มีความสามารถเป็นที่แบบว่าเออจับจ้องของคนอื่นได้เลยอ่ะคุณลองดูสิผู้หญิงที่แบบจับเงินได้ มีเงินตั้งเก้าเหรียญอย่างเงี้ยมันแสดงว่าเป็นผู้หญิงที่เก่งใช่ป่ะเขาถ้าธาตุดินนี่คือมีความเข้มแข็งแข็งแกร่ง แล้วก็เป็นคนที่เปลี่ยนแปลงยาก ถ้าคุณเคยทำอะไรให้เขาช้ำใจแล้ว แล้วคิดจะย้อนกลับไป เขาอยู่ได้แล้วค่ะ โอกาสที่เขาเคยให้คุณมันหมดสิ้นไปกับการนอกใจของคุณ การที่คุณไปมีคนอื่นแล้ว เขาสามารถที่จะใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นนะคะ ได้อย่างมีความสุขอยู่กับคนเดียวก็ได้ อยู่กับคนอื่นก็สามารถที่จะทำตัวเองให้กลมกลืนหรือแม้กระทั่งเป็นคนที่แบบเออเป็นผู้นำถ้าอย่างลูกน้องอะไรเงี้ยก็เป็นผู้นำเขานะคะ คือคนที่มีความเข้มแข็งเท่านั้นใช่ไหมคะถึงจะมีภาวะผู้นำดังนั้นถ้าคนลักษณะแบบเนี้ย